นี้อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์มูเยอะเป็นพิเศษ คือมันจะมีลางสังหรณ์เข้ามา มี sense พิเศษเข้ามา ช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่จะ support แบบเต็มที่ ก็คือมีเมตตามหานิยมคนช่วยเหลือเอ็นดูขึ้น อะไรต่อมีอะไรที่เคยยากมันก็จะง่ายขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมีนาคม 2568 นี้นะครับ ซึ่งถือว่าเหลือ 2 เดือนสุดท้ายก่อนจะถึงปรากฏการณ์สำคัญของมวลมนุษยชาตินะครับ ดาวใหญ่ย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวในเดือนพฤษภาคม ก็แสดงว่าเรามีเวลาเตรียมความพร้อมอีก 2 เดือน แต่ใน 2 เดือนนี้มันก็สำคัญว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมเพื่อเราจะได้ เขาเรียกว่าไงสร้างรากฐานต่อยอดจากสิ่งที่จะเกิดในเดือนพฤษภาคมได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทอญนะครับ ภาพรวมของชาวราศีกันย์นะครับ จริงๆลักษณะดวงดาวมันค่อนข้างจะคล้ายๆเดือนกุมภาแหละ เพราะว่าดาวมันไม่ค่อยย้ายเท่าไหร่ มีแค่อาทิตย์กับพุธย้าย2ดวง นะครับ แต่ที่มันจะมีความต่างกันก็คือ หลังวันที่ 14 กุมภาที่ผ่านมาใช่ไหมดาวพฤหัสเขาก็เริ่มเดินหน้าแล้ว ดังนั้นแสดงว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยดาวพฤหัสจะค่อนข้างเดินหน้าเต็มที่กว่าเดิม และพอดาวอาทิตย์ที่ย้ายมาอยู่ราศีมีนเนี่ยนะครับเล็งราศีกันใช่ไหมอยู่ราศีเขาเรียกว่าทำมุมโยกหลังเป็นลาภะให้ดาวพฤหัส และมีดาวเกตตีโกนด้วย คือเดือนนี้เป็นเดือนที่ดาวพฤหัสส่งผลค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับผม ก็จะมีผลกับหลายๆราศีสำหรับราศีกันนี่ก็คือว่าทั้งถ้าใครกำลังติดขัดเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือเรื่องคู่ครองคนรัก เรื่องหุ้นส่วน เรื่องการหาคนช่วยเหลือ ใดๆก็ตามแต่เนี่ยเดือนเนี่ยจะเริ่มเห็นคำตอบแล้ว จะเริ่มได้รับความคืบหน้าบางอย่างแล้ว นะครับ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์มูเยอะเป็นพิเศษ เดินทางไกลเยอะเป็นพิเศษ ไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไกลๆเยอะ หรือไปทำบุญไหว้พระ5วัด9วัดค่อนข้างเยอะ ด้วยลักษณะดาวประมาณนี้นะพฤหัสก็อยู่สุภะดาวเลข9ดาวเกตก็ทับลัก9ทับลักจะไม่พอยังเล็งศุกร์ราหูอีกโอ้โหสารพัดมูไปเจอคู่ไปเลย feel อารมณ์นั้นเลยนะ ช่วงนี้ราศีกันย์ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับดาวเกตทับกับสภาวะจิตช่วงนี้ดาวราศีกันย์จะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว จะค่อนข้างคือมันจะมีลางสังหรณ์เข้ามามีเซนส์พิเศษเข้ามาอยู่ๆก็ฝันถึงเหตุการณ์เดจาวูบางอย่าง เหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนอยู่ๆก็ฝันเห็นตัวเลข <laughs> ฝันเห็นตัวเลขก็เป็นข้อดีนะครับตีเป็นตัวเลขได้นะครับเลข9อาจจะมาก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อยู่ๆราศีกันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกป่ะไม่รู้อาจจะฝันไปอดีตชาติก็ได้ ไปอยู่ในยุคเดียวกับแม่บุญตาคุณพี่เจ้าขากันอันนี้ไม่รู้ไงก็คือมันจะไปได้หมดก็ตอนนี้คือสภาวะจิตมันจะข้ามภพข้ามชาติไปอดีตชาติรู้อนาคต หรือสื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้วันโกนวันพระนี่จะรู้สึก แปลกๆจะรู้สึกเหมือนกับมีพลังอะไรอัดแน่นแปลกๆเหมือนจะมีอะไรมาสื่อสารกับเราตลอดเวลาเงี้ยนึกออกป่ะอยู่ๆทีวีดับอยู่ๆปึ้งอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ราศีกันก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องหมั่นทำบุญกรวดน้ำปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะครับแล้วมันจะดีจะมีปาฏิหาริย์ต่างๆเข้ามาเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่จะ support แบบเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่จะ support ดีมากนะครับผม ช่วงนี้ดีนะครับผมผู้ใหญ่ครูอาจารย์ต่างๆนานารวมถึงคู่ครองด้วยนะจะช่วยนะครับจะช่วยมากเลยช่วยให้เกิดความก้าวหน้าในหลายๆเรื่องนะครับผม แล้วก็ช่วยเรื่องบ้านเรื่องอะไรด้วยบางคน มีค่างวดผ่อนบ้านอยู่ไม่มีเงินจะผ่อนบ้านผ่อนรถไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าหรือไงก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครองมาช่วย หรือถ้าบางคน อยากจะทำเรื่องกู้แต่ไม่ผ่านสักทีเดือนนี้อาจจะมีคนช่วยให้ผ่าน มีผู้ใหญ่ดำเนินเรื่องกู้ให้ ดาวให้แล้วเราไปผ่อนเองอะไรก็ว่าไป ก็คือจะมีคนช่วยให้ผ่านง่ายขึ้นนะครับหรือกู้ร่วมหรืออะไรก็ตามแต่เดือนนี้ก็จะสำเร็จง่ายขึ้น ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวจะแบ่งเป็นหัวข้อนะครับธุรกิจการงานนะครับหัวข้อการเงินความรักและสุขภาพนะครับหัวข้อแรกธุรกิจการงานสนับสนุนรายการโดยคอร์สเลข7ตัว9ฐานมหาสัตตเลขนะครับผมระบบ21เรือนภพนะครับผม เลข7ตัวนี่ดียังไงครับดีตรงที่ว่าเราสามารถดูดวงให้ตัวเองและผู้อื่นได้โดยที่ไม่ต้องรู้เวลาเกิด เรื่องไม่รู้เวลาเกิดนี่สำคัญ คนไหนที่รู้แล้วเราอาจจะเห็นว่าไม่เห็นจะสำคัญเลยทุกใครเขา คนที่รู้อยู่แล้วอาจจะคิดว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นคนไม่รู้มันเยอะไงนึกออกไหม บางทีตัวคุณเองที่ดูคลิปอยู่ก็อาจจะไม่รู้บางทีตัวเรารู้แต่แม่เราไม่รู้เราอยากดูให้แม่ เมียเราไม่รู้แฟนเราไม่รู้อย่างเงี้ยเราอยากดูให้เขาทำยังไงหรือถ้าเราจะไปดูดวงให้คนอื่น แล้วเจอคนไม่รู้เวลาเกิดเยอะๆเนี่ยเราก็ท้อใจกูก็ดูให้เขาไม่ได้สักที แต่วิชานี้ก็ช่วยให้คุณดูดวงได้ง่าย เป็นวิชาที่เริ่มต้นง่ายเปรียบเป็นอะไรเปรียบโหราศาสตร์เนี่ยเหมือนคุณขับรถเกียร์กระปุกอ่ะ มันจะยากตอนเหยียบคลัตช์เท้าซ้ายและเข้าเกียร์หนึ่งซึ่งมันจะไม่ผ่านสักทีมันจะ พอเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บอ่ะคลัตช์หลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะรถเครื่องดับกระชากอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปไม่ได้สักที แต่พอคุณเข้าเกียร์หนึ่งสำเร็จคุณก็ขับปกติง่ายเลยที่เหลือไม่มีอะไรยากเท่าไหร่นึกออกป่ะมันยากตอนแรกนี่แหละไอ้คอร์สเลข7ตัวเนี่ยมันก็เหมือนเกียร์ออโต้ มันเริ่มต้นมันตัดความยุ่งยากในขั้นตอนแรกให้คุณโชะเลย คือหนึ่งคุณไม่ต้องรู้เวลาเกิดสองคุณไม่ต้องมานั่งจำดาวประจำราศี ถ้าโหราศาสตร์คุณต้องรู้ว่าราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีคุณต้องรู้เพราะอะไร คุณต้องรู้และที่สำคัญคุณต้องไอ้ดาวประจำราศีเนี่ยคุณต้องไม่สับสนกับดาวที่อยู่ในดวงเรานะ ซึ่งคนส่วนมากจะสับสนระหว่างดาวประจำราศีกับดาวในดวงตัวเอง มันซ้อนกันแล้วงง ตกลงอันไหนเป็นอันไหนนึกออกไหมแต่เลข7ตัวคือตัดคำว่าราศีออกเหลือแต่ดาวกับเรือนภพมันเลยไม่งง และที่สำคัญมันมีทั้งหมด21เรื่องนะดูได้ละเอียดขึ้นนะโหราศาสตร์มีแค่12เรื่องนะครับผมพอเราได้วิชาเลข7ตัวแล้วเนี่ยมันต่อยอดไปเป็นสมพงษ์คู่ได้ คือยังไงเราเอา21ภพของเราในเลข7ตัวเนี่ยไปผสมไปบวกกับดวงเลข7ตัวของคู่ครองหรือหุ้นส่วนเรา ผสมออกมากลายเป็นดวงที่3อีกดวงหนึ่ง ก็จะรู้เลยว่าคบกับมันแล้วดีไหมหุ้นส่วนกับมันแล้วดีไหมถ้าดีดีเรื่องอะไรหรือถ้าร้ายร้ายเรื่องอะไร บางคนไม่ใช่ว่าไม่ดีไปซะทุกอย่างนะมันมีว่าดีเรื่องอะไรไม่ดีเรื่องอะไรเช่นถ้ากับเพื่อนสนิทคนเนี้ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับมันน่ะดี แต่อย่าไปเปิดบริษัทก่อสร้างกับมันเด็ดขาดอะไรเงี้ยนึกออกไหมหรือบางคนควรจะทำช่อง YouTube ช่อง TikTok ร่วมกันแต่ไม่ควรทำร้านอาหารร่วมกันอะไรมันจะมีบอกอยู่ว่าควรทำอะไรร่วมกันหรือไม่ควรทำอะไรร่วมกัน ถ้าเป็นคู่ครองก็จะมีบอกว่า ถ้าคบกับคนนี้นะดีทุกอย่างยกเว้นแม่มัน <laughs> อาจจะมีปัญหากับเราได้อะไรเงี้ยมันดูได้หมดไงนะครับผมแล้วก็นอกจากสมพงษ์คู่แล้วเลข7ตัวก็ต่อยอดเป็นการดูฤกษ์ประจำตัวเราได้ ก็คือเอาดวงเรากับดวงของวันเดือนปีที่จะทำสิ่งสำคัญ วันเดือนปีที่เราจะไปเปิดร้านอาหารวันเดือนปีที่เราจะไป สัมภาษณ์งานเอาวันนั้นมาบวกกับวันเกิดเรา ออกมาเป็นดวงที่3เขาเรียกว่าฤกษ์ส่วนตัวเราจะรู้เลยว่าไปวันนั้นดีไหมถ้าไม่ดีไปอีกวันดีกว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับประมาณนั้นถ้าสนใจติดต่อมาได้ Line ID NIC 3636ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับมีทั้งเรียนกลุ่มและเรียนเดี่ยวครับผมธุรกิจการงานนะครับ วันที่1เริ่มวันที่1เลยนะ1มีนาคมดาวการงานย้ายเข้าภพปัตตนิ ถ้าใครดูคลิปคำทำนายราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์ที่ลงไปแล้วนะมันจะบอกว่าเป็นเดือนที่ต้องใช้ skill พิเศษในการแก้ปัญหายากๆเยอะๆมหาศาลต้องเจอกับลูกค้าที่เรื่องมากปัญหาเยอะแค่ส่งยิ้มให้ผัวมันก็ด่าเอาแล้วหรือจะตบเอาแล้วหรืออยู่ๆก็ไปร้องเรียนผู้จัดการเราต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยที่เคยดูในคลิปสามารถย้อนไปดูได้มันต่อยอดกันแต่เดือนนี้ไอ้ปัญหาอะไรบ้าๆบอๆพวกเนี้ยมันจะหายไป เดือนนี้ไอ้สิ่งที่เคยเป็นปัญหามันจะหายไปหนึ่งสองคือมีคนมาช่วยทำงานได้สะดวกโยธินราบรื่นขึ้นมากเลย งานอะไรต่อมีอะไรที่มันมีขั้นตอนที่ซับซ้อน1 2 3 4 5 6เนี่ยต้องไปผ่านไอ้เจ้านายหัวหน้าอีตาคนนั้นกระทรวงนี้กรมนั้นโอ้ยยุ่งยากไปหมดอยู่ๆมันตัดให้เหลือขั้นตอนเดียวนึกออกไหม มันอยู่ๆก็เหมือนกับมีคน เป็นใบเบิกทางทำอะไรมันก็เลยง่าย สภาวะ อะไรต่างๆที่มันเคยติดขัดจนต้องใช้ skill ความสามารถพิเศษอะไรไม่ต้องใช้ละ จากเดิมที่ต้องกูต้องเป็นซูเปอร์อุลตร้าแมนอะไรต้องใช้ power ต้องใช้ฤทธิ์เดชเยอะเหลือเกินเนี่ยเพื่อต่อสู้กับมันเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แล้วกลับเป็นคนธรรมดาที่ทำงานไปตาม ที่เขาให้ทำมันง่ายอะไร พูดง่ายๆก็คือมีเมตตามหานิยมคนช่วยเหลือเอ็นดูขึ้น อะไรต่อมีอะไรที่เคยยากมันก็จะง่ายขึ้น มันจะเป็นสภาวะอารมณ์ว่าถ้าหน้าตาดีโลกจะใจดีกับเรามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเดือนนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกจะเป็นอย่างนี้แต่พอหลังวันที่16ไปแม่งดาวพุธเสือกถอยหลังกลับไปที่เดิม กูต้องกลับไปใช้ความสามารถพิเศษฤทธิ์เดชดังเดิมแล้วครับเดี๋ยวก็ปัญหาหาเหวมาอีกแล้วนะครับไอ้ที่เคยเจอในเดือนกุมภาเพิ่งร้องไห้ร้องห่มกับเพื่อนกับฝูงไปเนี่ยมันกลับมาให้หลอนหัวใจอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรไงชินละ เดือนกุมภาเจอมาเยอะละ อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่อีกเรื่องที่ต้องระวังคือนอกจากดาวการงานไปตกภพอริเหมือนเดิมในหลังวันที่16แล้วนะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศยังกลับมาเล็งลัก แทนดาวพุธ ช่วงต้นเดือนนี้ดาวพุธเล็งดีแต่ช่วงกลางเดือนดาวพุธออกไปอยู่ภพอริแต่ดาวอาทิตย์มาเล็งแทนมันจะเกิดเรื่องร้อนใจกระทันหันเกี่ยวกับหุ้นส่วนคู่ครองหรือคนที่เคยช่วยเหลือเราในช่วงต้นเดือนนี่แหละอยู่ๆดาวอาทิตย์เข้าแม่งหายไปจากโลกเลยอ้าวตายละแล้วกูจะให้ใครช่วยวะเนี่ยเป็นสภาวะนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่ต้องระวังในเรื่องการงานนิดหนึ่งนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงช่วงนี้ดาวเกตยังทับลัคนาคุณอยู่ถึงจะมีปัญหาอะไรแปลกประหลาด เกินจะทานทนเหลือเกินเนี่ยถ้าคุณหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมเนี่ยเดี๋ยวปาฏิหาริย์จะเกิดปัญหาต่างๆจะคลี่คลายเป็นปาฏิหาริย์เลยนะครับผมหัวข้อต่อไปการเงินนะครับผมการเงินก็คือในยังไงก็ตามแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วและจนกระทั่งเดือนนี้และเดือนต่อๆไปอีกหลายเดือนเนี่ยดาวการเงินคือดาวศุกร์ยังเป็นมหาอุดเล็งลัคนาชาวกันอีกไปอีกหลายเดือนดังนั้นการเงินการทองปังมาก ขออะไรใครก็มีแต่คนอยากช่วยอยากเปย์อยากปนเปื้อทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเพศตรงข้ามต่างๆนานาง่ายไปหมดนะครับทั้งผัวทั้งผู้ใหญ่ทั้งกิ๊กทั้งอะไรช่วยเยอะ นะครับผมเขาเรียกว่าเสน่ห์เป็นเมตตามหาเขาเรียกว่าไงช่วงนี้มีเมตตามหานิยมสูง มีเสน่ห์ที่ทำให้เกิดทรัพย์ หรือพูดง่ายๆ จะได้อะไรได้ลาภจากความเสน่หานั่นแหละ อาจจะไม่ใช่71ล้านนะ <laughs> แต่หมายถึงจะมีคนให้เงินด้วยความเสน่หา เยอะแต่มันมีเรื่องที่ต้องระวังถ้าไอ้คนคนนั้นที่เราไปขอความช่วยเหลือมันเนี่ย ไม่ใช่คนคุ้นเคยไม่ใช่ผัวไม่ใช่แฟนไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ญาติอะไรเงี้ยเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยที่เราเพิ่งจะเจอเขาไม่นานเนี่ยนะ การช่วยเหลือนั้นก็ช่วยจริงแหละแต่อาจจะมีเงื่อนไขแอบแฝง การได้อะไรมาโดยง่ายเราก็อาจจะต้องให้มันโดยง่ายเช่นกัน พูดง่ายๆคือเราก็ได้เงินก้อนจากเขามาโดยง่ายและเขาก็ได้เราโดยง่ายนี่ เป็นสภาวะแลกเปลี่ยนกันนะครับผม แลกเปลี่ยน DNA เอ้ยไม่ใช่แลกเปลี่ยนเงื่อนไขกันอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึง ก็คือพยายามขอความช่วยเหลือจากคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจได้เป็นคนสายขาวอ่ะดูหน้าก็รู้แล้วเนาะ ดูสถานที่ที่เจอมันก็รู้แล้วสายขาวหรือสายไหนเนี่ยนึกออกปะ ประมาณนั้นแหละ ช่วงนี้ใครอยู่ในสภาวะแบบ บาร์คลับผับเทคอาบอบนวดเนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกกับชาวกันอย่าไปขอความช่วยเหลือจากแบบนี้นึกออกปะอาจจะถูกโฉลกกับราศีสิงห์แต่ไม่ถูกโฉลกกับราศีกัน ราศีกันก็ต้องขอคนที่แบบว่าดูแล้วเป็นสายขาวหน่อยหรืออย่างนั้นก็ต้องเป็นคนที่เป็นรู้จักไว้ใจได้คุ้นเคยกันหน่อยดูมีที่มาที่ไปของเงินมันหน่อยอะไรก็ตามแต่นะครับผมประมาณนี้ หัวข้อต่อไปเรื่องความรักนะครับก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วนะครับถ้าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาใครยังไม่มีผัวเดือนนี้ก็สมควรมีผัวเสียทีนะครับเพราะดาวกระตุ้นเร่งเร้าแรงมาก นะครับผมและโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพุธเนี่ยก็ย้ายไปเจอกับศุกร์ย้ายไปเจอกับราหูลำพังศุกร์กับราหูนี่ก็เมาจนจะซุกออกจากร่างกายอีกฝ่ายไม่ได้แล้วนึกออกมาเจอดาวพุธโผล่เข้ามาอีกโอ้โหมันคู่ธาตุน้ำไหลเตลิดเปิดเปิงพุธกับศุกร์อีกครู่ยาดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารไปเจอกับ ศุกร์ราหู มักเขาคู่โจลาระวังภัยโอ้โหแต่ละดาวคือช่วงนี้ชาวราศีกันอาจจะมีแบบว่าไปท่องเที่ยว ไปศึกษาดูงานต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอคนถูกใจที่แม่งคุยแล้วถูกคอเคิบเคิมราวกับรู้จักกันมา10ภพ10ชาตินึกออกไหม มันเคลิบเคลิ้มไปหมดคุยอะไรกับมันแล้วมันก็ดีดีราวกับเทพบุตรโอ้โหอะไรเหมือนผัวแห่งชาติอะไรเงี้ย มันเป็น feel มันทำให้เราหลงมันไปขนาดนั้นเข้าอกเข้าใจกูไปหมดเลยเข้าอกเข้าใจกูยิ่งกว่าผัวที่บ้านอะอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็เป็นสภาวะที่มันจะหลงเคลิบเคลิ้มอะไรไปกันได้ นะครับสภาวะนี้ชาวราศีกันย์ก็อยากจะมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ มันก็อาจจะเจอความรักครั้งใหม่ที่มันรวดเร็วเกินไปบางคนก็อาจจะดี นึกออกไหมมันไม่ใช่ว่าแต่ละคนไม่ดีนะแต่มันก็ต้องเช็คดูดีๆ มันจะเป็นความรักสไตล์ Tinder เนี่ยเยอะ <laughs> ใครเล่น Tinder เดือนนี้ถูกใจมากนะครับพร้อมจะ match กับทุกคน <laughs> นะครับผม แล้วแถมถ้าไปเช็คอินด้วยนะไม่ใช่ไปตั้งค่ามันอะ ละแวกใกล้เคียงโอ้โห ข่าวนี้มาทุกฟอร์ที่มึงอยู่ถ้าเป็นหมู่บ้านคอนโดอะไรก็ตามแต่มึงพร้อมจะเจอผัวในทุกๆแห่งทุกๆพิกัดทุกๆสถานการณ์ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่อนข้างรุนแรงแล้วมันจะมาเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินและการท่องเที่ยว เขาอาจจะให้เงินเราด้วยเปย์เราด้วย มัน ก็ดีอ่ะช่วงนี้ <laughs> มันก็ดีเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องมีสติประคองนิดนึงนะครับแต่มันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็คงจะดีนั่นแหละ ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ตั้งแต่วันที่2มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวศุกร์ มันยังอยู่กับราหูก็จริงแต่มันเริ่มเดินถอยหลังตอนแรกมันเดินหน้าอยู่ไงในเดือนกุมภามันเดินหน้าอยู่แต่เดือนเนี้ยดาวศุกร์เริ่มเดินถอยหลัง มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับมา อาจจะกลับมายืมเงิน <laughs> ไม่รู้มีเกณฑ์จะกลับมานะครับผม แล้วก็มีความลุ่มหลงกิเลสกำหนัดอะไรกันเกิดขึ้นอีกรอบนึงนะครับผม มันเหมือนกับโหยหาเรื่องอย่างว่ากับเราหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่มันมีเกณฑ์จะกลับมาคนใหม่ก็มีเข้ามาคนเก่าก็จะมาโอ้โหเป็นไง มึงแค่ไม่ต้องทำงานทำการอะเดือนนี้พูดตรงๆเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผม ไม่น่าทำไมมันขึ้นมาว่า10หลัง16ไปดาวการงานกลับมามีปัญหาอีกรอบบอกเขาครึ่งเดือนแรกไม่ทำงานเลยดิ ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมโอเคต่อไปเรื่องสุขภาพนะครับผม เรื่องสุขภาพก็บรรดาวหลายดวงเล็งรักเยอะเนาะ คืออย่างนี้หลังวันที่16เนี่ยหลังวันที่16เนี่ยมันมีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศเข้ามาเล็งเนี่ยอาจจะป่วยด้วยโรคทางตากระทันหัน ตาร้อนไม่ใช่อิจฉาตาร้อนนะคือร้อนในอาจจะครึ่งเดือนแรกมึงแดกแอลกอฮอล์มากเกินไปเพราะศุกร์ราหูมาเยอะเหลือเกิน พอครึ่งเดือนหลังนี่เหมือนกับ ธาตุไฟแตกมันพิษร้อนเข้าใจไหมเพราะแอลกอฮอล์มีพิษร้อนเนาะเหมือนทุเรียนอ่ะก็ร้อนลำไยนี่ก็ร้อนไอ้พวกนี้เราต้องเรียนรู้เอานะในหลักโภชนาการเนี่ย Google มีต้องไปอ่านดูพอไปกินแอลกอฮอล์หรืออะไรพวกนี้มากไปเนี่ยพิษร้อนขึ้นตา ตาอักเสบตากุ้งยิงมันร้อนมันแสบมันมองไม่เห็นใครใส่คอนแทคก็อยู่ๆก็ใส่ไม่ได้เลยนะต้องใส่แว่นแทนแสบมันใส่อะไรเงี้ย ต้องระวังเรื่องสุขภาพของดวงตาโรคร้อนใน อันทำให้ร้อนในนี่มันก็ลามไปหมดเหงือกอักเสบ ลิ้นเป็นแผล คออักเสบอะไรต่างๆนานานึกออกไหมครับ ต้องระวังเรื่องพวกนี้เยอะส่วนช่วงต้นเดือนแรกก็จริงๆมันก็เป็นโรคของเรื่องของการเรื่องของแอลกอฮอล์สิ่งเสพติดต่างๆนานาทุกอย่างนะไม่ใช่แอลกอฮอล์บางคนติดขนมหวานติดเค้กติดช็อกโกแลตติดน้ำอัดลม ทำให้ป่วยได้หมดนะครับมันมีความเสี่ยงต่อการป่วยได้หมดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะครับผม โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ดวงราศีกันในเดือนเมษายนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ